สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีช่วงสายๆครับผม ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแหละครับผมที่เจ้า สังวาลย์น้อยก็ ดึงนกป่าบ่ลงครับผม สุดแต่เสียดแล้วก็เลยพาพี่น้องย้ายหมายครับผมบัดนี้ ก็อยู่ในพื้นที่เก่าแล้วครับผมแต่ว่าสิย้ายไปเอาตัวไม้อีกตัวนึง ซึ่งอยู่ด้านหลังผมพุ่นคันด้านหลังผม ตัวก็สิใกล้เถียงนาเพิ่นแน่แล้วก็มีงัวนำครับผม ก็สิหาต้นไทรต้นหยัง ตั้งกล้องให้เบิ่งนำกันแหละครับไปลุยครับผมพี่น้องบ่เสียเวลาครับผม ก่อนที่สิหิวข้าวหิวน้ำจักหน่อยก็อยากเมื่อละ หิวข้าวหิวน้ำเข้าไปแล้ว ลุยครับผมเจ้า สังวาลย์น้อยสิประเดิมแต้มแรกแหกหมานให้ได้บ่ครับมื้อนี้ ออกมาครั้งแรกครับผม ลุยครับ ขึ้นต้นไม้ครับ ขันเลยครับผม ปากเบาเหลือเกินครับ วงนอกนี่ถือว่าปากเบาสุดๆเลย ก็ไม่สาวปุ๊บก็นำเลย ตอนนี้ก็รอแต่นกป่าครับผม นกป่าเป็นตัวเสียงกลางๆนะครับนกป่าเสียงกลางๆครับผม บ่รู้ว่าสิเขาย่อมเขามาสู่มาเถียงให้บ่มาโต้ให้บ่ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับผม นกป่าเขาร่วมแล้วนะครับพี่น้อง ป่าเขาร่วมแล้วครับผม นั่นๆๆหนาสั้นครับหนาสั้นพี่น้องหนาสั้น หนาสั้นหนาสั้น โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดบ่โดด เอา ว่าน้อยคู่ครับผม นั่นๆปลาไต่ไปไต่มาอยู่ครับผม โดดให้บ่ ล่มเด้อครับพี่น้องตอนนี้จัก เสียงได้เป็นเสียงได้ครับผม มาคู่ทิศทุกทางเลย เสียงนกป่าก็ได้ นั่นๆๆๆยักๆอยู่ข้างหน้านะครับผม มันผมห่างหัวเนียดบ่พูดล่ะ นั่นนะครับไต่อยู่นะครับพี่น้องไต่อยู่งานนั่น ออกจากงานนั่นก็แม่นแล้วผมเบิ่มมาเลยล่ะนี่ เอา เหนียวอีกบ่ สิมีเหนียวอีกบ่ ย่างไปย่างมาอยู่ครับพี่น้องเป็นแต่โดดซะอยู่อึบอึบเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาตรงกลางแล้ว ลงละบาดนี่ แม่นละบาดนี่ อุ้ยออกมาทางซ้ายพี่บาดนี่พี่น้อง เต้นหน้าเต้นหลังอยู่เอ้านกป่านี่คือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้เนาะ โดดหน้าโดดหลังครับผม เหยียบทุกงาที่บ่แม่นพะเนียดครับผม เอา สังวาลย์น้อยกำลังดึงเอาอยู่ครับผม กำลังคอยหยอดเอาอยู่ เรียกเอาอยู่ สวยบ่ เขามาเบิ่งซื่อๆ เขามาเพราะมันคือซื่อติ เนี่ย เสียงคนฮ้องมาแต่ทางเถียงนาพุ้นบัด จักแม่นฮ้องหยัง นกเลยเงียบเลยบาดนี้ โอ้ย ตอนได้ยินเสียงเจ้าสังวาลย์น้อยคอยหยอดอยู่ครับผม ต้อต่อต้ออยู่พี่น้อง ว่ามันเสียงเพิ่นล่ะ นั่น แม่นอีหลี หยอดไปอยู่ครับ หยอดไปเรื่อยๆ อยู่ นกป่าคือนิ่งเนาะบาดนี้ บ่ติง โอ้ย คนใหม่อีก คนมาแต่ไสอีก โอ้ เพิ่นมาไล่เอางัวครับพี่น้อง คือสิบ่ฮอดดอกติ เอา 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 จักไล่จักดึงก่อนวะนี่ มันเรื่องถึงทึด โอ้ ตีพร้อมมานี่ คุณ ฟังเสียงฟาดงัวโปโปอยู่พี่น้อง วันสิได้กินลาบงัวนำเพิ่นแล้วบ่ <laughs> เอา โอ้ย มาดึงมาจองกันอยู่ใกล้ๆ นกกัน เอ้ย แต่อุปสรรคเนาะ นกป่าเป็นเสียงกลางๆ ขึ้นเลยครับพี่น้อง กลางขึ้นเลยครับผม บ่แม่นอีหลีครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ นกป่าอยู่กลางต้นเลยครับผม เห็นแล้ว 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 ขยับแล้ว เต้นขึ้นไปเทิงยานี่ นกป่าเข้าแล้วครับผม นั่น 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 แล้วขึ้นไป เกือบไปครับผม เกือบไป อยู่เทิง อยู่กลางต้นเลยนะครับพี่น้อง นกป่า เอา หมานบ่หมาน เอา เสียงเจ้า สังวาลย์น้อยคอยหยอดให้อยู่ครับผม ลมแฮงครับพี่น้อง ได้ยินเสียงมาเป็นบาดเป็นบาด เสียงบ่ต่อเนื่อง เสียงนกป่าเถียงอยู่นะครับพี่น้อง เป็นเสียงกลางๆ ครับผม กลางขึ้น บ่รู้ว่าจักกุก นั่น เถียงอยู่ครับ เถียงอยู่ จักคารมบ่คารมบ่รู้ทราบเลยครับพี่น้อง ไกลครับผม แล้วก็อีกอย่างลมครับผม โดดง่านั่นง่านี่อยู่ ตอนนี้นกป่าขยับมาอยู่ซื่อเพนียดขึ้นไปจักหน่อยนะครับพี่น้อง โดดเขาโยกมาของยานี่ แต่อาการก็นิ่งคือเก่าล่ะครับผม บ่ค่อยทรงสิสู้ปานใด ได้ยินแต่เสียงเจ้า สังวาลย์น้อยค่อยๆ หยอดไปเรื่อยๆ ครับผม ค่อยๆ เป็นเพิ่นออดบ่ คือผมนี่หูบ่ดีบ่ บ่จักพี่น้อง คือลมก็บ่จัก แต่นกป่านี่นิ่งเหลือเกินครับ อาการเดียวกันเบิดครับ นกป่าป่านี่ เข้าไปแล้วเป็นลักษณะนี้ครับผม โอ้ ลมบักอย่างแฮงเลยครับพี่น้อง บัดนี้ สวยมาแฮงลม ลุ้นตอนนี้ก็คือลุ้นให้ลมพัดง่าไม้ฟาดง่อนตอ นกป่าตกลงมาใส่พอดีแหละครับพี่น้อง <laughs> นิ่งเหลือเกิน เงาโตโซะอยู่ครับ เทิงๆ กันนะ เทิงเพนียดขึ้นไปจักหน่อยน่ะ เป็นเงาๆ เป็นนั่งอุสุอยู่ เฮ้ย แต่สิขยับเลยแต่ละง่าบัดนี้ เจ้าสังวาลย์น้อยก็สิเบิดมุกแล้วครับผม นกป่าบ่โต้บ่ตอบแล้วก็ได้ ว่ามันเสียงนกเถียงกันแล้วครับผม เริ่มเถียงกันอีกแล้ว ได้ยินเสียงนกป่าครับ นกกับเจ้า สังวาลย์น้อยครับตอนนี้ นกป่าอยู่เทิงเพนียดขึ้นไปจักหน่อยนะครับพี่น้อง ประมาณ 2 เมตรนี่แหละ โอ้ย แต่โป๊ด โอ้ โพดโพครับพี่น้อง ไปเฝ้ากันอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว นกป่าอยู่ทางด้านซ้ายของเพนียดมาทางอีกฝั่งหนึ่งของต้นไม้ครับผมพี่น้อง มาจอดป๊อดจนเถียงอยู่ครับ แต่ว่าหั้นบ่ยอมเข้าไปหา เข้าไปตีเลย นั่งเรียกอยู่ นั่น บ่ยอมหนีไปไสเลยครับผม นั่งเถียงอยู่ซั่นล่ะ นั่งเฝ้าอยู่ซั่นล่ะ แต่บ่เข้าไปตี ผมก็ใกล้สิเบิดความอดทนแล้วพี่น้อง หิวข้าวหิวน้ำเขาแล้ว ยังเถียงกันอยู่บ่เซาเลยครับพี่น้อง แต่ว่าหั้น โอ้ โดนแล้ว เจ้าสังวาลย์น้อยค่อยหยอดหน้าหยอดหลัง เซาเดี๋ยวเฮ็ดอยู่แล้วครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ วงในก็ได้ บ่ถิ่มนก นกป่าก็เหนียวเหลือเกินพี่น้อง เถียงอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าหั้นบ่ยอมเข้าไปตีครับผม บ่ยอมเข้าไปใกล้เลย อยู่ในระยะห่างครับผม ตอนนี้จักอยู่ตำแหน่งใดเด้อครับเด้อ แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง หลับตื่นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ผมก็ขึ้นมาก็ย่างก็ต่อก็ต่อคือเก่าอยู่ เฝ้ากันอยู่หั่นล่ะ โพดโพ โอ้ นกป่าไต่ลงมาอยู่หน้าซานแล้วนะครับพี่น้อง อยู่คอนเก่าแล้วครับผม คอนใหญ่ๆ น่ะ คอนฮอดเพนียด ตอนนี้ เจ้าสังวาลย์น้อยน่าจะลงกิบปีกปักธรณีครับผม ตอนนี้ ตัวนกป่าเป็นหวนๆ พี่น้อง นั่นๆๆ ย่างไปย่างมาอยู่นั่น โดดออกมาหั่นก็แม่นแล้วเด้ โอ้ย นั่นๆๆ ย่างอวยหน้าอวยหลังอยู่ครับพี่น้อง เป็นตาลงเหยียบให้อยู่ นั่น โดดไปแล้ว โอ้ย หมดซะ โอ้ย คงสิยอมแพ้แล้วครับพี่น้อง 2 ชั่วโมงแล้ว หิวข้าวหิวน้ำตาลายไปแล้ว คอนที่ 2 นี่ก็คือกันกับคอนแรกเลยครับผม เข้าไปเถียงไปสู้ไปเฝ้า แต่บ่เหยียบคอนเพนียดครับผม โดดง่านั่นง่านี่อยู่ กะผมขยับจากต้นเก่าที่ใส่คอนแรกประมาณ น่าจะประมาณ 300 เมตร 200 กว่าเมตร 300 เมตรนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ต่ำๆ ไว้ครับผม ประมาณ 3 เมตรนี่แหละ ว่าลมแฮง แล้วเข้าไปเฝ้าตั้งแต่ขันขึ้นทีแรกพุ้นล่ะ แล้วก็ โอ้ ก็ยังปลดล็อกบ่ได้ดอกครับผม เจ้าสังวาลย์น้อย ยังปลดล็อกบ่ได้อยู่ครับพี่น้อง เขารวบทุกต้น สองต้น แต่ว่าปลดล็อกบ่ได้ครับผม ยังบ่จับเชลยบ่ได้อยู่ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับพี่น้อง สิไปไล่ออกแล้วก็สิกลับบ้านกินข้าวกินน้ำแล้วครับผม เอาไว้โอกาสหน้าพุ้นแล้วค่อยสิพาเพิ่นมาลองเบิ่งใหม่อีกยกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ